เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณฟังคุณผู้ชมไปกันอย่างเร็วๆนะฮะทุกนาทีมีค่าจริงๆนะครับไม้พิรัตน์เนี่ยนะครับไปเกณฑ์ทหารโดยถือใบรับรองแพทย์ระบุว่าเป็นโรคหอบหืดจึงเป็นประเด็นที่ทำให้ไม้พิรัตน์ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
อืม ค่ะ
ไม่ต้องจับใบดำใบแดงสังคมถามนะครับเห็นเตะบอลกับช่องสามอยู่ดีๆเห็นแดนซ์บนเวทีคอนเสิร์ตอยู่ดีๆเอ๊ะเป็นหอบหืดตั้งแต่เมื่อไหร่บังเอิญบังเอิญเนี่ยไปรู้มาว่าในใบรับรองแพทย์
เป็นโรคหอบหืดตอนไหน ที่เอาไปยื่นอ่ะมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ใบนั้นน่ะนะครับ ออกโดยหมอพระมงกุฎดังนั้นเราจะไปเปิดใจคุณหมอที่พระมงกุฎนะฮะแฟร์ๆไปฟังคุณหมอนิดนึง
ค่ะเพื่อความ ใช่ค่ะจะได้มาอธิบายเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะไปพูดคุยกับพันโทนายแพทย์อมรชัยเลิศอมรพงศ์นะคะเป็นหัวหน้าแผนกอายุรศาสตร์โรคปอดนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ออกใบรับรองให้กับไม้พิรัตน์ไปแสดงต่อศัสดีว่าเป็นโรคหอบหืด
ค่ะคุณหมอคงจะได้มาอธิบายนะคะว่าขั้นตอนการตรวจสอบของโรคนี้มันเป็นอย่างไรจึงได้มีการออกใบรับรองแพทย์นะคะให้กับไมค์ค่ะ
นะครับ ครับ สักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราจะไปกันที่คุณหมอ
ค่ะ
คุณหมออมรชัยสักครู่เดียวแป๊บเดียวนะ
ใช่ค่ะ แต่ อ่ะคุณหมอพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณหมอครับเขาสงสัยกันนะครับใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยพระมงกุฎที่ไม้พิรัตน์ถือไปแสดงกับศัสดีแล้วระบุว่าเป็นหอบหืดมันค่อนข้างจะขัดกับความรู้สึกของสังคมที่ได้เห็นภาพไม้พิรัตน์ไปเตะบอลกับทีมช่องสามอะไรต่อต่อมีอะไรสักนิดหนึ่งคุณหมออธิบายขั้นตอนการออกใบรับรองสักนิดสิครับคุณหมอครับ
เล่น กับกับขั้นตอนของโรคนี้ด้วยค่ะ
ก็ ครับผมเอาเอาที่เรื่องโรคก่อนแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะโรคนี้
คือโรคหอบหืดนี่
ครับ
เป็นไง
มันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ภูมิแพ้ครับ
คือถ้าเกิดว่าหลอดใช่ครับถ้าหลอดลมนี่ได้รับสิ่งกระตุ้นเนี่ยจะทำให้เกิดการตีบเกร็งของหลอดลม เฉียบ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีอาการเหนื่อยเฉียบพลันขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งกระตุ้นก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนัก
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วๆอากาศร้อนจัดหนาวจัด
ค่ะ อืม
หรือว่ามีการติดเชื้อเป็นหวัดเงี้ย
ครับ
คนไข้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าดูภายนอกเขาจะเหมือนคนปกติทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาดีเนี่ยก็อาจจะไปออกกำลังกายได้
ครับ
อืม
มีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำให้เราไม่ทราบว่าเขาเป็นหอบหืดซึ่งจริงๆแล้วโรคที่มันมีความขัดต่อการเป็นทหารเนี่ยมันมีอยู่หลายโรคที่มีลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือดูภายนอกไม่ทราบนะอย่างเช่น
อืม
อืม
คนที่มีสายตาผิดปกติมากๆคนที่เป็นโรคลมชัก คนที่เป็นโรคหัวใจบางอย่างนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเป็นโรคจิตพวกเนี้ย เราดูภายนอกเขาอาจจะเหมือนคนปกติสามารถทำงานได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าไปตรวจโรคโดยละเอียดเนี่ยเขาเป็นโรคนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายใช่ไหมคะมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดได้รับการกระตุ้นจากอะไรบางอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
อืม
ถูกต้องครับแล้วก็การฝึกทหารเนี่ยมันมันค่อนข้างจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผิดปกติอ่ะ
อืม ค่ะ
คือต้องออกกำลังกายมันก็คือการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ไม่สามารถจะหยุดพักได้ถ้าเหนื่อย
ครับ
ก็ต้องมีระเบียบวินัยนะฮะแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็อากาศบ้านเราก็ร้อนจัด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยมีโอกาสที่จะกำเริบแล้วก็มีอาการเหนื่อยขณะฝึก นะครับแล้วมันก็เป็นการยากที่การผู้ฝึกเขาจะประเมินได้ฮะว่าเขาเหนื่อยจากการฝึกหรือว่าเหนื่อยจากโรค
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการเสียชีวิตขณะฝึกได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบัญญัติไว้ในกฎหมายว่าโรคนี้ไม่สมควรที่จะรับราชการทหาร
อืม
ครับ
ครับ
ครับกรณีของ
ส่วนส่วนส่วนขั้นตอนการรับใบรับรองแพทย์เนี่ยจริงๆก็ สามารถจะตรวจโรคได้ทั้งปีนะฮะ
ครับ
ตามโรงพยาบาลที่ระบุไว้ในในคู่มือ
อืม ค่ะ
ครับ
สามารถหาอ่านได้ยี่สิบแห่งทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรวจโรคได้ทั้งปีแต่
อืม
ครับ
ว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยก็จะออกให้ประมาณสองเดือนก่อนก่อนเกณฑ์ทหารจริงๆนะฮะ
สองเดือนก่อนเกณฑ์นะฮะ
สองเดือน
ใช่ครับ
ใบรับรองแพทย์ที่จะไปแสดงกับสัสดีต้องออกไม่เกินสองเดือนก่อนที่จะมีการเกณฑ์นะฮะ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าตรวจโรคไม่ได้ทั้งปีนะครับ
วันเกณฑ์ทหาร
ครับ
อ๋อ แต่ตรวจได้ตลอด
เพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจผิดว่า จะตรวจเฉพาะสองเดือนก่อนเกณฑ์ทหารซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ตรวจตรวจตรวจได้ทั้งปีครับ
อ๋อ
ตรวจได้ทั้งปี
ค่ะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะระบุโรคไว้ว่าเป็นโรคอะไรโรคนั้นขัดหรือไม่ขัดแต่ว่า
ค่ะ
โอเค
ใบรับรองแพทย์เนี่ยมารับก่อนเกณฑ์ได้ครับ
โอเค
ค่ะ โรคนี้ต้องเป็นตั้งแต่เกิดเลยป่ะคะ เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยป่ะคะ โรคหอบหืด หรือว่าเป็นตอนโตก็ได้
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เด็กนะครับหรือว่าเป็นตั้งแต่วัย
อ๋อเป็นตั้งแต่เด็ก
ส่วนใหญ่จะเป็นมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
รุ่นครับ ใช่ครับคนส่วนใหญ่ในคนไทยก็จะมีอยู่ประมาณสักร้อยละสามประมาณสามเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นหอบหืด
เพราะฉะนั้น ค่ะ อย่างเคสไม้นี่เขาก็มีอาการเขาเรียกว่ารักษาโรคนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าคะ
ครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าบางคนเนี่ย เป็นแต่เด็กและอาการเขาดีขึ้น อาจจะเป็นการใช้ยาต่อเนื่องอ่ะแล้วเขาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้มันไม่เกิดอาการอะไรก็ถือว่าเป็นคนไข้โรคหืดนั่นแหละ
ครับ
แต่
อืม
ครับครับ
เป็นคนที่ควบคุมอาการได้ดีนะครับ
โอเคกรณีของไม้พิรัตน์นั้นไปขอใบรับรองแพทย์นานแล้วหรือยังครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ก็ก่อนก่อนที่จะรับการเกณฑ์เนี่ยนะสองเดือน
สองเดือนนะฮะ
สองเดือน
ใช่ครับ
กรณีของไม้พิรัตน์นั้นนะครับเป็นหอบหืดประเภทไหนครับก็คือ หลอดลมจะตีบถ้าถูกกระตุ้นด้วยการออกกำลังกายหนักๆหรือเพราะอากาศเปลี่ยนหรือติดเชื้อเป็น จึงจะเกิดอาการหอบหืดครับกรณีของไม้ครับ
คือเราต้องวินิจฉัยปกติเนี่ยคนไข้หอบหืดที่มาตรวจเนี่ยจะไม่มีอาการนะ
ครับไม่มีอาการ
คือเหมือนคนปกติเพราะฉะนั้นการที่เราเฉพาะดูจากลักษณะภายนอกหรือว่าตรวจร่างกายเนี่ยจะไม่สามารถบอกได้นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ต้องได้รับการตรวจพิเศษก็คือการตรวจสมรรถภาพปอด นะครับ
ครับ
อืมตรวจปอด
แล้วก็การกระตุ้นหลอดลมด้วยสารเมทาโคลีน ซึ่งไอ้วิธีการเหล่านี้มันมันใช้กันทั่วโลกฮะ
อือหือ
ในการวินิจฉัยโรคนี้นะครับเป็นเป็นการวินิจฉัยมาตรฐานอยู่แหละ
จะใช้วิธีการกระตุ้นหลอดลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้จะกระตุ้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็จะส่งไปเรื่อยๆเช่นกระตุ้นด้วยการออกกำลังกายหนักๆกระตุ้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นสารเฉพาะเลยคือกระตุ้นเข้าไปละถ้าคนไข้ที่มีหลอดลมไว ก็จะมีการตีบเกร็งให้เห็น แล้วก็สามารถวัดค่าได้ออกมาเป็นตัวเลข
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
มันเป็นสารสารเคมีนะฮะ
สารเคมีชนิดหนึ่งนะฮะ
เอาไปกระตุ้นหลอดลมถ้าหลอดลมมัน
ใช่ครับ
react เนี่ยระดับการ react เนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าเป็นเป็นภูมิแพ้หรือไม่
เป็นหอบหืดหรือไม่
อ๋อเป็น
อ๋อ
คือคน
หอบหืด
ครับ
ปกติเนี่ย
อืม
ถึงจะสูดสารชนิดเข้าไปซึ่งมันความเข้มข้นมันต่ำมากนะครับ
ครับ
ก็ไม่เกิดปัญหาอะไร แต่คนที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็จะมีปัญหาได้
ครับ
ค่ะ
อืม
คือตรวจสมรรถภาพปอดซ้ำๆกันเนี่ยมันจะลดลงลดลงให้เห็นชัดเจนนะครับ
โอเคถ้าใช้ศัพท์แบบชาวบ้านนะครับกรณีของไม้พิรัตน์นั้นเขา เขาแพ้อะไรครับแพ้การออกออกกำลังกายหนักๆหรือแพ้อากาศเปลี่ยนหรือแพ้เพราะการติดเชื้อเป็นหวัด
คือ คือส่วนใหญ่แล้ว โดยทั่วๆไปของคนไข้นะครับไม่ใช่เฉพาะคุณไม้เนี่ยก็จะแพ้อยู่หลายอย่างอยู่แล้ว
อือหือ
คือการกระตุ้นให้มันเกิดหลอดลมตีบเนี่ยมันมันไม่เฉพาะอากาศ หรือว่า หรือว่าขุ่นควันนะฮะส่วนใหญ่จะมากกว่าหนึ่งอย่าง
ไปเจอ
ครับ
แต่ว่าจริงๆเราไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปไปไปตรวจดูว่าเขาแพ้ต่อสารอะไรนะครับ
เป็นไปได้ทั้งหมดเหรอคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ที่
เพราะว่าคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยมันจะมันจะส่วนใหญ่มากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
ก็อาจจะเจออากาศหรือออกกำลังกำลังกายมากๆก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งหมดเพราะถือเป็นตัวกระตุ้นงั้นเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการติดเชื้อนะฮะ
ติดเชื้อ
พวกนี้คนไข้พวกนี้เวลาเป็นหวัดเนี่ยจะมีอาการหอบชัดเจน
โอเค
อืม
ครับ
ทีนี้ทีนี้กรณีของไม้พิรัตน์ที่สังคมรู้สึกว่ามันขาดความรู้สึกก็เพราะก่อนเกณฑ์ทหารแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะครับเห็นลงไปเตะบอลกับทีมช่องสามนะครับ เห็นเขาก็ดูปกตินะฮะสามารถออกออกกำลังกายหนักๆได้ลงไปเตะฟุตบอลในสนามใหญ่ได้ประมาณนั้นเขาก็เลยแปลกใจ
ครับ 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 อันนี้ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าโรคนี้
ดูเหมือนแข็งแรง
คือ concept ของการรักษาโรคนี้คือต้องทำให้คนไข้กลับไปมีชีวิตเหมือนคนปกติ
ค่ะ
ฮะ
ให้ได้นะครับคือต้องสามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่างเหมือนคนปกติ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างถ้าคนถ้าเกิดควบคุมโรคได้ดีเนี่ยเขาจะเหมือนคนปกติเลย นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมีสิ่งกระตุ้นซึ่งเราไม่สามารถจะทราบได้
ครับ ครับ
ว่าว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
นะครับก็มันก็จะ
อืม
อืม
เกิดอาการเฉียบพลันขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้จะต้องรักรักษาแล้วก็ใช้ยาต่อเนื่อง
อืม ครับ
อืม
ถึงแม้จะไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
โอเค
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณหมอพันโทนายแพทย์อมรชัยเลิศอมรพงศ์นะคะเป็นหัวหน้าแผนกอายุรศาสตร์โรคปอดนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ย้ำอีกครั้งนะฮะใครอยากได้ใบรับรองแพทย์แสดงยืนยันอาการหอบหืดเพื่อ ไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะฮะต้องไปขอจากโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกเท่านั้นนะครับ
ที่ประกาศแจ้งไว้
ทั้งประเทศมีอยู่ ยี่สิบ แห่ง
ใช่กระจายอยู่ทั่วทุกภาคนะคะเฉพาะยี่สิบ
เอาละครับ
แห่งนี้เท่านั้นนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงหนึ่งนะคะ
ธงชาติ